สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า มาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากเมื่อกี้ที่ครูได้ไลฟ์แบ่งปันไปเนาะ มหากาพย์21 วันของครูสิตานะคะ ไลฟ์นี้มาค่ะ มาค่ะ สำหรับใครคนไหนที่ยังไม่รู้จักกันเนาะ วันนี้มาดู มาวันนี้จะเป็นไลฟ์ที่แบบว่าเป็นไลฟ์ที่ครูเพอร์รี่นะคะ มาแนะนำตัวเองเนาะ ครูเพอร์รี่นะคะ เป็นใครมาจากไหนนะคะ ครูเพอร์รี่เนาะ เป็นชื่อจริงนะคะ ประภัสสรยุทธพันธ์นะคะ เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษเนาะ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะคะ ทุกคนจ๋า มีใครที่อยู่ จังหวัดศรีสะเกษเหมือนกันบ้าง นะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกันมาแนะนำกัน มาแนะนำว่าเป็นใครมาจากไหนกันเนาะ ครูเพอร์รี่เองนะคะ เป็นคนที่เกิดในครอบครัวที่ยากจนเนาะ พูดง่ายๆก็คือเป็นคนที่เกิดในครอบครัวที่ยากจนนะคะ ซึ่งเราเองนั้นครอบครัวของครูเพอร์รี่นั้นจะมีกันอยู่6คนนะคะ มีกันอยู่6คนเนาะ ซึ่งครูเองจะเป็นคนที่4นะคะ เป็นคนที่4ก็คือจะเป็นคนกลางนั่นเองเนาะ ครูจะเป็นคนกลางนะคะ ตั้งแต่เราเกิดมา ตั้งแต่เราเกิดและโตมาก็คือเราจะอยู่ในครอบครัวที่แบบ คือพ่อแม่เราก็คือจะทำไร่ทำนาเนาะ ซึ่งตอนนั้นครูก็เล็งเห็นได้เลยว่าแบบ เราก็มองดูคนรอบข้างเนาะ เราจะดูครอบครัวแบบข้างๆที่เขาแบบ ครอบครัวของครอบครัวอื่นนะคะ เราก็รู้สึกว่าเราคิดตั้งแต่ตอนนั้นเลยแหละ เราคิดตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่า คือเราเหมือนมันเหมือนกับว่าเรานั้นไม่ได้คิดเหมือนกับเพื่อนๆคนอื่นนะทุกคน มันจะรู้สึกกับตัวเองเลยว่าตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าคือเราเหมือนเรา คือฉันจะไม่อยู่แบบนี้ ฉันจะไม่อยู่แบบให้ครอบครัวของฉันจะต้องลำบาก ฉันจะไม่อยู่ให้พ่อแม่ฉันลำบาก คือมันคิดได้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ ครูเพอร์รี่จะเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ซึ่งในตอนนั้นเราก็ได้เรียนจบ พอเรียนจบป.6 เสร็จเนาะ พ่อคุณแม่เขาก็จะบอกว่าพ่อของแม่นะคะ พ่อกับแม่เขาก็จะบอกว่า ไม่ต้องเรียนต่อหรอกนะลูก เพราะว่า ครอบครัวเรามันจน ครอบครัวเรามันจน เราไม่ต้องเรียนต่อหรอกเนาะ เดี๋ยวก็แต่คือณเวลาตอนนู้นนะคะ ตอนตั้งแต่อยู่ป.4 เนาะ ตั้งแต่อายุ10ขวบ อายุ10ขวบนี่คือเราคิดแล้วว่า ฉันจะไม่เรียนสูงเด็ดขาด เพราะฉันอยากที่จะออกไปทำงาน หาเงินเลี้ยงครอบครัว หาเงินเลี้ยงพ่อแม่ ให้พ่อแม่ได้อยู่สุขสบายเหมือนกับครอบครัวคนอื่นเขา ครูคิดแบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะทุกคน ทีนี้พอจบป.6 ปุ๊บ แต่เราก็คิดในใจว่า ถ้าสมมุติว่าฉันจบแค่ป.6 อ่ะ แล้วฉันจะไปทำงานอะไรได้เนาะครูก็คิดแบบนี้นะคะครูจะคิดแบบนี้เลยว่าแล้วถ้าฉันจบแค่ป.6 แล้วฉันจะทำงานอะไรได้ณเวลานั้นนะคิดเสมอคิดได้ตั้งแต่เด็กเลยว่า ฉันสักประมาณอายุ25ฉันจะต้องมีครบทุกอย่าง แต่ทีนี้ความโชคดีก็มีอยู่อย่างหนึ่งคือพ่อแม่ไม่ได้ให้เรียนแต่เราก็อยากที่จะเรียนเนาะเพื่อที่ว่าอย่างน้อยๆเราได้เรียนจบม.3 เราก็ยังแบบ โอเคนะเรายังสามารถที่จะ ไปหางานทำที่กรุงเทพได้เรายังสามารถที่จะหางานทำแล้วเรายังจะ มีเงินเพื่อที่จะได้ส่งเสียครอบครัวส่งเสียพ่อแม่อะไรเงี้ยเนาะครูคิดแบบนี้เลยค่ะ ครูคิดแบบนี้ปุ๊บเนาะ ตอนนั้นนะณเวลานั้นนะพ่อแม่ก็แบบว่าไม่ได้อยากให้เราเรียนหรอกแต่เป็นความโชคดีตรงที่ว่าเรานั้นคิดอยากที่จะเรียนเนาะ แล้วก็มีความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือ โรงเรียนทางรัฐบาลตอนนั้นนะคะ ทางรัฐบาลตอนนั้นเขาจะมี เรียนฟรีเนาะเรียนฟรีสำหรับม.ต้นก็คือม.1 ถึงม.3 นะคะครูก็เป็นความโชคดีของครูมากๆเลยที่ครูได้ไปเรียนม.3 ม.1 เนาะม.1 แต่ว่าไม่ใช่ที่บ้านตัวเองนะคะจะเป็นอีกอำเภอหนึ่งจะไปเรียนที่ตำบลบึงมะลูเนาะ ซึ่งตำบลบึงมะลูนั้นก็คือ ตำบลบึงมะลูนั้นก็จะต้องแบบใช้ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะที่เราจะต้องเดินทางไปถึงตอนนั้นตรงนั้นเนาะ แล้วทีนี้เราก็มีจักรยานอยู่คันหนึ่งเนาะก็มีจักรยานคันหนึ่งพ่อก็เป็นจักรยานเก่าๆที่มันยังสามารถที่จะถีบได้อยู่เนาะ ครูก็ถีบจักรยานคันนั้นไปค่ะ ช่วงเวลาหน้าฝนปุ๊บอะ หน้าฝนมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากๆหน้าฝนมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเนาะ คือในกรุงเทพเขาก็คือจะรถติดเนาะอันนี้คือย้อนเล่าประวัติให้ฟังนะคะทุกคนจ๋าอันนี้เล่าประวัติให้ฟังเนาะ มาแนะนำตัวเองนะคะเป็นใครมาจากไหนเนาะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะที่เข้ามาสวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มารู้ประวัติของ Krupearly นะคะมาแนะนำตัวเองเนาะว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ พอหน้าฝนปุ๊บอะ ถนนเนาะถนนมันยังไม่ดีนะถนนมันจะเป็นลูกรังเนาะมันจะเป็นถนนดินแดงอะค่ะ ถ้าใครที่เป็นคนบ้านนอกก็พอจะนึกออกเนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะ มันจะเป็นถนนดินแดงก็คือเวลาที่ฝนตกปุ๊บอะ มันก็จะติดกับ เวลาที่เราปั่นจักรยานไปเนาะ มันก็จะติดตรงบังโคลนรถอะ <laughs> มันจะติดตรงนั้น แล้วเราก็ต้องมานั่งแกะนั่งแคะจอดจักรยานเอาไว้แล้วก็มานั่งแงะนั่งแงะนั่งแงะเนาะ เสร็จแล้วเป็นยังไงล่ะคะโอ้โหจะสายจะไม่ทันโรงเรียนแล้วโน่นนั่นนี่เนาะ กูก็มานั่งแงะนั่งแคะออกนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ลำบากมาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ เราลำบากมาตั้งแต่เด็กเสร็จแล้วบางทีครั้งหนึ่งที่เราแบบคือเราต้องการที่จะไปให้มันทันโรงเรียนอะแล้วเราก็ไปจอดรถเอาไว้ตรงมันจะมีหมู่บ้านเนาะมันจะมีอยู่ประมาณ2หมู่บ้าน3หมู่บ้านก่อนที่จะไปถึงถนนใหญ่ที่จะไปเรียนนะคะ เราก็ไปจอดจักรยาน ขอบคุณค่ะพี่นุ้ยเราก็จอดจักรยานทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ เสร็จแล้วก็ไปนั่งรถโดยสารเนาะตอนนั้นมันจะมีรถโดยสารจะประมาณน่าจะสักประมาณ2 บาทหรือ3 บาทนี่แหละ น่าจะ3 บาทแล้วเราก็ขึ้นรถโดยสารนั้นไปเพื่อที่จะได้ไปทันโรงเรียนเนาะ ก็คือถ้าเราไม่จอดรถจักรยานเอาไว้ปุ๊บแต่ยังไงมันก็เอาไปไม่ได้อยู่ดีเพราะว่า รถมันติดกับถนนดินแดงนะคะ อันนี้มันย้อนเล่าประวัติให้ฟังทุกคนเป็นไงสนุกไหม มันจะติดกับถนนดินแดงเนาะแล้วเราก็จะต้องทิ้งรถเอาไว้ตรงนั้นแหละ ก็คือเป็นการที่แบบว่าทุลักทุเลพอสมควรกว่าที่จะไปถึงโรงเรียนเนาะ เสร็จแล้วก็ด้วยความที่เรานั้นมุมานะมากๆเราจึงสามารถที่จะเรียนจบม.3 ได้ที่ตำบลบึงมะลูนะคะ พอเรียนจบม.3 ปุ๊บเราก็คิดแล้วแหละเพราะเรามีความคิดมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าฉันจะต้องเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวฉันจะต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ของฉัน คือครูมีความคิดแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ทีนี้ก็เลยแบบพอจบม.3 ปุ๊บเข้ากรุงเทพเลย เข้ากรุงเทพปุ๊บแล้วก็ สวัสดีค่ะ <coughs> ขออนุญาตไอ <laughs> เข้ากรุงเทพปุ๊บเราก็ไปงานแรกที่ทำเลยนะทุกคน งานแรกที่ทำจะเป็นงานตัดขี้ด้ายค่ะ งานตัดขี้ด้ายเพราะอะไรตอนนั้นเด็กอายุ16 17เนาะ ยังจะไม่มีงานอะไรให้เราทำหรอกเพราะว่าตอนนั้นเขาน่าจะรับประมาณ18ปีอะค่ะเขาน่าจะรับคนที่เข้าทำงานประมาณอายุ18ปี จุดมุ่งหมายของ Krupearly คืออะไรจุดมุ่งหมายคือเราอยากจะทำงานห้างเพราะเรารู้สึกว่ามันดูดีอะมันดูสวยจังเลย ฉันจะต้องได้ทำงานห้างแต่ตอนนั้นคืออายุของเรามันยังไม่ถึงเนาะ อายุของเรามันยังไม่ถึงปุ๊บเราก็เลยไปเราไปกับญาตินะครูจะไปกับญาตินะคะไปกับญาติคือลูกพี่ลูกน้องกันเนาะเขาก็ไปพาไปทำงานแรกก็คือจะไปตัดขี้ด้าย ไปนั่งตัดขี้ด้ายทุกคนนึกออกไหม มันจะเป็นเหมือนโรงงานเย็บผ้าน่ะ มันจะเป็นโรงงานเย็บผ้าเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะค่ะ <coughs> แนะนำตัวเองยาวมาก <laughs> อยากเล่ามีความอยากเล่าให้ทุกคนฟัง มันจะเป็นโต๊ะเย็บผ้านะคะเราก็นั่งตัดขี้ด้ายตัดขี้ด้ายตัดขี้ด้ายไปเนาะ ตัดขี้ด้ายไปเรื่อยๆตอนนั้นเงินเดือนแรกที่ได้นะทุกคน คือแบบนึกออกไหมเด็กบ้านนอกอะ เด็กบ้านนอกพอเราได้ทำงานปุ๊บอะ มันเป็นความรู้สึกว่าโอ้ทำไมกูได้เงินเยอะจังมันรู้สึกดีใจมากๆแต่ณตอนนั้นนะทุกคนด้วยความที่เราก็อยากจะทำงานนะแต่ด้วยความที่ยังไม่เคยแบบห่างอกพ่อแม่เนาะ ตอนนั้นโคตรคิดถึงพ่อแม่มากๆตกตอนกลางคืนมาแบบโคตรคิดถึงมากๆเลย อยู่ที่กรุงเทพเนาะ เราก็จะมองเห็นแต่ตึกตึกตึกใหญ่ๆตึกใหญ่ทั้งนั้นเลย ตึกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยซึ่งเราก็มองว่า บ้านกูอยู่ตรงไหนเนาะตอนนี้ <laughs> ตอนนั้นโคตรคิดถึงพ่อแม่มาก แล้วทีนี้ก็เลยแบบ แม่ก็รู้แหละว่าพูดมาน้ำตาจะไหล <laughs> ยังย้อนกลับไปวันนั้นได้ยังไง เนาะ ทีนี้ก็เลยแม่ก็รู้แหละว่าเรานั้นแบบคงจะคิดถึงน่าดูเลยให้พี่ชายมาตามแล้วก็เลย พอได้เงินเดือนแรกนะ700 บาททุกคนแบบดีใจมากแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรนะไปฝากแม่ด้วย พี่ชายมาตามกลับบ้านก็กลับบ้านไปก่อน <laughs> เพราะคิดถึงพ่อแม่มากพอกลับบ้านไปปุ๊บ ก็คือด้วยความที่เราก็เป็นครอบครัวยากจนนั่นแหละยังไงก็คือแบบพอเราโตขึ้นเราก็จะต้องอยู่ด้วยตัวเองได้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลยได้กลับไปทำงานกรุงเทพใหม่เมื่ออายุ18ปีเนาะ18ปีปุ๊บงานแรกที่ทำก็คือจะเป็นงานแบบ ก็ไปกับญาติอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็คือตอนนั้นก็แบบโชคดีมากๆที่เขาได้ทำงาน ห้างสมใจอยากได้ทำงานห้างสมใจอยากแต่โดยที่เขานั้นมีเส้นเขาใช้เส้นสายเขาใช้ คือเขาจะรู้จักกับคนในบริษัทเนาะบริษัทที่ทำแรกที่ทำอันแรกๆเลยนะคะจะเป็นบริษัทPC ขายสปาย ประวัติครูพริยาวนานมากเลยนะถ้าใครอยากที่จะฟังนะวันหลังจะมาเล่าให้ฟังมันสนุก <laughs> มันแต่งเป็นละครเรื่องหนึ่งเลยนะ ทีนี้ก็ได้ทำงานห้างสมใจอยากเนาะทำงานห้างสมใจอยากก็คือด้วยการที่แบบเรามีญาติที่เขาฝากเข้าบริษัทให้เนาะ ตอนนั้นทำบริษัทสปายนะคะ แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆมันก็สนุกนะสนุกนะทุกคน แต่ตั้งแบบว่า แต่ละวันนี้ยืนแบบยืนจน ขานี่ลากยืนจนแบบ ขาลากขาลากทุกคนนึกออกไหมคำว่าขาลาก <laughs> ขาลากก็คือแบบยืนจนแบบเส้นเลือดในขาแต่เป็นเส้นเลือดขอดอะคิดดู <laughs> ยืนจนขาเป็นเส้นเลือดขอดนะทุกคนยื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 นไปแต่ก็สนุกเพราะว่าเราชอบการขายไงเรารักการขายมันก็เลยสนุกสนานแบบยิ่งเราทำยอดได้นะยิ่งเราทำยอดได้เรายิ่งแบบ วันนี้ฉันได้ 2,000 แล้ววันนี้ฉันได้ 3,000 แล้ว มันสนุกมากๆซึ่งอันนี้มันเป็นประวัติของครูเพอรี่ซึ่งแบบ เรานั้นรักในการขายพอเราขายได้ปุ๊บเรายิ่งโคตรดีใจเอาอีกเอาอีกเอาอีกจะมีการตั้งเป้าแต่ละเดือนอะไรเงี้ยเนาะเราก็ตั้งเป้า พอเราได้เป้าปุ๊บมันโคตรดีใจอะทุกคนซึ่งอันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของครูเพอรี่ที่ว่าครูชอบที่รักและรักในการขายนะคะสวัสดีคุณดาค่ะ สวัสดีคุณสุภพรนะคะสวัสดีทุกคนเลยเนาะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สนุกมันเลยเป็น ประวัติที่แบบว่ารักการขายนะคะเสร็จแล้วเนาะ มาโอเคสั้นๆ <laughs> ถ้าครูเพอรี่มานั่งเล่าประวัติตัวเองคงจะเป็นวันนะกว่าจะจบ โอเคนะทุกคนวันนี้แนะนำตัวเองสั้นๆก็คือเนี่ยประวัติความเป็นมาเนาะก็คือ เราไม่ได้จบสูงอะไรนะเราจะจบแค่ม.3 แต่ว่าด้วยความที่ทำไมถึงเรียกตัวเองว่าครู คือเรียกตัวเองว่าครูก็เพราะว่าเรารักในการเรียนรู้ที่จะแบบว่าเราได้ส่งต่อและแบ่งปันเรามีความรู้อะไรเรามีความรู้การขายออนไลน์เราก็สามารถที่จะมาแบ่งปันออนไลน์เราเรียนรู้เกี่ยวกับการขายออนไลน์เราเรียนรู้กฎแรงดึงดูดคอร์สกฎแรงดึงดูดโน่นนั่นนี่เนาะ เราก็เลยแบบเราเป็นครูพอเราได้แบ่งปันปุ๊บเราก็คือเป็นครูเป็นโค้ชเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งครูเองก็เรียนรู้กฎแรงดูดมาเนาะบอกได้เลยว่า ทำงานออนไลน์อ่ะก็เคยทำมาเหมือนกันนะเคยทำมาหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ นะแล้วทีนี้ <laughs> ขอบคุณทุกคนค่ะ เมื่อก่อนก็ทำมานะคะก็คือเมื่อก่อนก็ ทำมาหลายอย่างเหมือนกันหลายตัวแล้วทีนี้พอเรามารู้จักครูสิตาได้ยังไงเนาะ มารู้จักแม่ครูสิตาก็คือการที่เรานั้นชอบที่จะเรียนรู้กฎแรงดูดชอบอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองพัฒนาคือแบบคือมันอยากรู้อยู่ตลอดเวลาว่าฉันจะทำยังไงวะ <laughs> ขอบคุณค่ะ คือมันอยากรู้อะทุกคนทุกคนรู้ไหมทุกคนต้องเป็นแบบครูแน่ๆว่า เอ๊ะเราเกิดมาทำไมวะเราหาคำตอบใช่ไหมเราเฝ้าหาคำตอบแล้วเราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเรามาเพื่ออะไรวะในโลกเนี้ยในโลกมนุษย์เนี้ยคืออะไรเนาะครูเป็นคนที่ชอบสรรหาความรู้พวกนี้อยู่แล้วก็เลยไปเจอครูสิตาใน YouTube นะคะ ไปเจอครูสิตาใน YouTube แต่ณตอนนั้นคือเราก็ดูผ่านๆนะ แต่พอได้มาดูจริงจังก็คือใน Facebook ที่มีคนแชร์เข้ามานะคะทุกคน พอมีคนแชร์เข้ามาปุ๊บอะเรารู้สึกว่าเอ๊ะลองฟังดูสักหน่อยสิผู้หญิงคนนี้เป็นใครเหรอทำไมถึงแบบ มาเต้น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 อะไรอย่างเงี้ยเนาะพอเราได้ฟังปุ๊บมัน get น่ะทุกคนมัน get ปุ๊บพอมัน get ปุ๊บเราตื่นรู้ปั๊บเลยว่า ฮะมันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอเราทำตามพอครูทำตามปุ๊บครูดึงดูดได้ค่ะ ครูดึงดูดทองได้จากที่เมื่อก่อนไม่มีนะทองแบบเนี้ย ดึงดูดทองได้ดึงดูดเงินได้เรารู้สึกว่า พอเราเชื่อปุ๊บเราเชื่อเราสัมผัสได้ตรงที่ว่าครูสิตานั้นเขาเป็นคนที่พูดแบบ ตรงไปตรงมาพูดซึ่งพูดเหมือนกับเรามากๆซึ่งเราเป็นคนชอบพูดตรงไปตรงมาเราจะพูดเราจะใช้ภาษาพูดที่มันตรงๆเนาะมันเลยทำให้เรา get ไป get ตรงไหนไปตื่นรู้ตรงไหนตื่นรู้ตรงที่ครูสิตาแม่ครูสิตาเขาพูดว่าเนาะ ไลฟ์นั้นเป็นไลฟ์ที่ตื่นรู้ของครูเพอรี่มากๆแล้วทีนี้ก็เลยมาเริ่มที่จะฟังมหากาพย์21 วันนะคะคือไลฟ์นั้นครูสิตาบอกว่า ต่อให้มึงเรียนไปเยอะแยะมากมายต่อให้มึงเรียนหลายครูเป็นสิบสิบครู มึงก็ไม่ตื่นรู้มึงก็ยังมีชีวิตเหมือนเดิมถ้ามึงไม่ตัดสินใจบวกขาด อันนั้นค่ะไลฟ์นั้นครูตื่นทันทีเลย ตื่นทันทีเลยจริงนี่ว่าครูก็เรียนเยอะหลายครูก็ยังไม่เข้าใจอีกว่าเอ๊ะมันกฎแรงดูดมันใช้ยังไงวะ พอได้ไปฟังไลฟ์นั้นของครูสิตาครูตื่นรู้มากๆค่ะตื่นรู้แล้วแบบ get มากๆเลยว่าอ๋อ จริงนี่ว่าผู้หญิงคนนี้พูดตรงมาก เสร็จแล้วหลังจากนั้นมาก็เลยไปตาม 21 วันตามดูใน YouTube นะคะ ตามดูจน วันหนึ่งวันแรก2วันแรกเนี่ยคือแบบเก็ตมากๆแล้วตื่นรู้มากๆคือดูแบบตั้งใจเอาจริงเลยนะเพราะครูสิตาบอกว่าเนาะ ต่อให้มึงท่องยุทธภพไปเท่าไหร่มึงก็ไม่สำเร็จถ้ามึงไม่ตัดสินใจบวกขาด อันนั้นนะคะครูตื่นเลยเนาะเสร็จแล้วทีนี้ก็เลยมาตามดูก็เลยแบบเราดึงดูดได้เราแค่คิดอะเราดึงดูดเงินได้เราดึงดูดทองได้ มันทำให้ครูยิ่งมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้แหละ ฉันต้องเชื่อผู้หญิงคนนี้แหละเขาคือคนสำเร็จแบบรวดเร็วมหัศจรรย์เขาคือคนที่แบบทะยานฟ้าได้เร็วที่สุดฉันต้องเชื่อผู้หญิงคนนี้แหละ ทีนี้ครูก็เลยได้เข้ามาทำ กับแบรนด์ของครูสิตานะคะเนาะ TSW ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรดีมากๆทุกคน ดีมากๆสำหรับใครคนไหนที่ตามหาชีวิตอยู่คุณอยากจะมีชีวิตใหม่ๆเนาะ TSW คือตอบโจทย์ให้คุณได้เลยเพราะอะไรเพราะครูเองตั้งแต่เด็กจนโตมาเป็นคนที่ตามหาความสำเร็จมาโดยตลอด แต่เราไม่ได้รู้ว่าเอ้าความสำเร็จมันต้องมาจาก จิตใต้สำนึกเหรอวะ มันต้องมาจาก การเปลี่ยนสันดานเหรอวะ พอเรารู้ปุ๊บอะเนาะ มันสั่นสะเทือนมากๆมันทำให้เราแบบเก็ตมากๆอะ และ TSW นะคะทุกคนบอกได้เลยว่าถ้าใครที่ได้เข้ามานั้น คุณจะแบบพุ่งทะยานมากๆถ้าคุณเชื่อนะ ถ้าคุณเชื่อบางคนเนาะบางคนแบบ อันนี้ครูพูดถึงบางคนนะคะบางคนคือทำมาเยอะแยะมากมายแต่คุณไม่ได้มีความเชื่อคุณไม่ได้เชื่อสุดจิตสุดใจคุณก็จะไม่มีผลไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนเพราะฉะนั้นคือครูสิตาคือของจริงสุดละถ้าคุณยังไม่เชื่อก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนแล้วนะในโลกนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัดสินใจเชื่อไปเลยเชื่อคนสำเร็จที่เขาสำเร็จแบบพุ่งทะยานสำเร็จแบบไวที่สุดก็คือครูสิตาแล้วค่ะในโลกเนี้ย นะคะ TSW นะคะทุกคนค่ะส่วนวันนี้ครูก็จะมาบอกว่า TSW เราได้อะไรจากคอร์ส390 หรือว่าคอร์ส460 เนาะ คอร์ส390 ทุกคนบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มมากๆมันคุ้มมากๆคือแบบ390ถ้าคือแบบถ้า460ก็คือได้กาแฟใช่ไหมกาแฟเป็นชานมเป็นโกโก้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ทุกคน ได้ของกล่องชานมกาแฟนั้นก็390แล้วอ่ะก็เท่ากับว่าคุณได้เรียนฟรีคุณจะไปหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วอะ ถ้าเป็นคอร์สต่างๆคอร์สเกี่ยวกับการขายออนไลน์เนาะคอร์สอะไรก็แล้วแต่นะคุณต้องไปเสียเงินเรียนเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะกว่าคุณจะรู้แบบการสร้างตัวตนเนาะในคอร์สนี้คือจะบอกหมดเปลือกเลยสำหรับ วิธีการสร้างตัวตนที่คุณจะมาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์อะวิธีการที่คุณจะออกมาไลฟ์สดทำยังไงวิธีการที่คุณจะโพสต์ขายสินค้าคุณจะต้องทำยังไง คือในนั้นแบบผู้นำหลักแสนเขาสอนหมดทุกอย่างคือแบบให้หมดเปลือกจริงๆซึ่งมันคุ้มเกินคุ้ม เอาง่ายๆแค่วันเดียวก็คุ้มแล้ว390อะแค่วันเดียวแต่อันนี้ได้เท่าไหร่16วัน 16 วันนี้คือคุณเป็นคนใหม่เลยนะ คุณเป็นคนใหม่ที่แบบว่าพุ่งทะยานได้เลยนะถ้าคุณเอาจริงอะ แต่ถ้าใครคนไหนที่ฟังแล้วเฉยๆก็คือก็ไม่เกิดอะไรขึ้นแต่คอร์สนี้คือได้ทุกอย่างเลยทั้งการขาย การสร้างตัวตนคุณจะโพสต์ขายสินค้ายังไงคุณจะออกมาไลฟ์สดยังไง คุณจะทำยังไง หัวใจสำคัญของการที่จะสำเร็จในโลกออนไลน์คุณต้องทำยังไง คือมันมีหมดบอกหมดทุกอย่างอะซึ่งตอนนี้เพิ่งจะมาถึงแค่ วันที่ไม่กี่วันเองเนาะวันนี้ก็คือวันที่4วันที่4ที่5เอง ซึ่งบอกได้เลยว่าโคตรสั่นสะเทือนคือได้หมดเลยอะมันคุ้มเกินคุ้มสำหรับใครคนไหนที่คุณอยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนาะ ทั้งการโพสต์สินค้าครูบอกละเอียดหมดเลยแม้กระทั่งการตั้งกล้องขาตั้งกล้องแม้กระทั่งการใช้อินเทอร์เน็ต แม้กระทั่งการพูดแม้กระทั่ง คุณจะต้องแต่งหน้าแต่งตัวยังไงคุณจะต้องมั่นใจยังไงคุณจะต้องออกมาไลฟ์เป็นยังไง คุณจะต้องออกมาไลฟ์เป็นตัวตนของตัวเองเป็นตัวของเราเองซึ่งมันจะยั่งยืนมากที่สุด ถ้าสมมุติว่า คุณจะมา fake คุณจะมาสร้างตัวตนโดยใช้เปลือกออกมาสร้างแบบเนี้ย คุณก็ มันก็จะทำได้แค่ไม่กี่วันเพราะฉะนั้นคือ ครูเขาก็จะบอกว่าให้คุณออกมาเป็นตัวตนของตัวเองไปเลยว่าเพราะว่ายังไงเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะ คนของเรามันมีอยู่แล้วในโลกเนี้ยคนของเราก็คือคนของเราเขาจะรับรู้ได้ว่าเราเป็นคนแบบไหนถ้าเรานั้นแบบเราคิดยังไงเราพูดยังไง เราเอาตัวเองออกมาหน้ากล้องแบบเนี้ยเราเอาตัวเองออกมาพูดจาแบบเนี้ยเอามาสู่สาธารณชนแบบเนี้ยเขาจะได้รู้ตัวตนของเราว่าเราเป็นคนแบบไหนแล้วเขาจะสัมผัสเราได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรเด็ดมากๆซึ่งมันคุ้มมากๆคุณสามารถที่จะ ทุกคนบอกได้เลยมันคุ้มมากถ้าใครที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะอยากจะเอาจริงในโลกออนไลน์จริงๆนะเพราะตอนนี้มันคือยุคออนไลน์มันเป็นคือยุค 5G คุณอยากจะสำเร็จมันง่ายมากๆแถมตอนนี้ครูสิตาคือปูทางให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นมันโคตรดีมากๆใครที่อยากจะสำเร็จคุณสามารถที่จะ มาเข้ามาทำ TSW ได้เลยเพราะ TSW นี่ไม่ใช่แค่การขายแต่ยังเป็นการสร้างชีวิตมันเป็นงานสร้างชีวิตที่จะสร้างเรานั้นเป็นคนที่เป็นแสงสว่างให้กับโลกใบนี้ เป็นบุคคลตัวอย่างเป็นบุคคลที่แบบว่าเป็นแสงสว่าง ให้คุณค่ากับผู้คนให้คุณค่ากับโลกใบนี้ไม่ใช่แค่สอนการขาย สอนไปถึงจิตวิญญาณสอนไปถึงแบบ เยอะอะเอาง่ายๆมันเยอะมากๆเพราะฉะนั้นมันโคตรคุ้มจริงๆคุณลงเหอะถ้าใครที่อยากจะสำเร็จนะถ้าใครที่อยากจะมีตัวตนแล้วได้สำเร็จแล้วได้ไปใช้ชีวิต โดยที่คุณไม่ต้องทำงานไปตลอดชีวิตจนอายุ60คุณสามารถที่จะมาลง TSW เนี่ยราคาเพียง460มันคุ้มโคตรโคตร ใครคนไหนที่อยากจะรู้ว่าคืออะไรนะ คุณทักมาหาครูเพอรี่ได้เลยนะคะ ใครที่อยากจะมาร่วมทัพร่วมทีมกันก็ทักมาหากันได้เลย บอกได้เลยว่า ใครที่เจอครูเพอรี่โคตรโชคดีมากๆ เพราะอะไร คนที่เข้ามาตัวแทนขุนพลฟ้าของครูเพอรี่อะตอนนี้เพิ่งเข้ามาได้แค่2 วันครูเพอรี่ปลดล็อกให้เขาอะตอนนี้เขาจะเป็น VIP แล้วเรียบร้อยเขาพุ่งทะยานแล้วอะเพราะฉะนั้นคือบอกได้เลยว่าครูเพอรี่ก็ไม่ใช่คนธรรมดา เคล็ดลับมันมีอยู่แล้ว การที่เราจะสอนงาน train งานเนาะเราจะรู้อยู่แล้วว่าใครคนไหนที่ขาดตกตรงไหน และใครคนไหนคือควรจะเติมตรงไหนเรารู้อยู่แล้วเพราะเราเรียนมา เพราะฉะนั้นมันโคตรง่ายเลย ใครที่อยากจะร่วมทัพร่วมทีม ทักมาได้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าวันนี้สั้นๆสั้นๆจะพูดยาวมาก <laughs> ไปแล้วนะ ใครอยากจะรวยก็ทักมาหาครูเพอรี่ได้เลย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ